พุ้นน่ะ โอ้ อืด มาพี่น้องมา นี่สิพามาเบิ่งไข่มดแดงหน้าฝนครับผม นี่แหละ หลายคนว่ามันสิมีอยู่บ่ยามนี้ไข่มดแดง มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง พ้อแล้วสองฮังอยู่เทิงพู้น เบิ่งฮังนี่ก่อน สิแหย่ให้เบิ่งครับ สดๆ ร้อนๆ ฮะ เป็นไง คืออยู่ เบิ่งนั่งนี่
ง่าไม้มันท่วมปีเท่าไหร่
เอา เอา เอา
แม่เป้ง เออ เป็นไง แม่เป้งมีแต่งามๆ ครับ จับคอหรือเพียงวะ เอา จับใบไม้ไว้ เอา มีดเคาะเลย เออ แกะ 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 แกะออก เอาใส่เลยบ่
ฟันลงแม่วัน ฟันเลย ฟันเลย เลยนะ จับใบไม้ จับ
อู้ เอากระตาไหมเนี่ย เอาอันนั้นมา
ฟัน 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 ออกจากใบไม้แม่
บักอย่างหลายเลย แม่เป้งพุ่นน่ะ
ฟันดี
ปิ้ง แม่เป้ง
โอ้ย
นี่ ไงนะ น่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย หูลงเลยวะ เฮ้ย
หลุดลงมา ถือกัน
เอ้ย น้องเอ้ย
โอ้ย อยาก
จังบ่ จังบ่ โอ้ อืด อุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา ขี้โผกะกัดปะเนี่ย เอา ยังจื้อบ่นะ อื้อ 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 จังบ่ เออ โอ้ โอ้ กระจาย เดี๋ยวขอก่อน อุ้ย จังบ่ อุ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย จังบ่ สุดยอดเลยครับ เบิ่งติล่ะ เอ้ย แม่เป้งสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไข่ข้างล่างเต็มเลย มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ไป ก้อยแซ่บๆครับผม นี่ละ สิเอาไปต้มใส่ปลานิลครับผม เนี่ย แม่เป้งไข่มดแดง ต้มใส่ปลานิลแซ่บๆครับ บ่ได้กินโดนแล้ว โอ้ หมานมื้อนี้หมานพี่น้อง ไป มาพี่น้อง หลังจากที่แหย่มาแล้วครับผม นี่แหละ ยายเพิ่นแกงไว้ถ่าครับ ไข่มดแดง สดๆร้อนๆเลย โอ้ย แต่แซ่บแฮง โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง ดอกกระเจียวก็เก็บมาจากตอนไปแหย่ไข่มดแดงครับ มีเสย แซ่บๆพี่น้องเอ้ย แกงใส่ปลานิลครับ แล้วก็ใส่เห็ดฟางพร้อม โอ้ย ข้าวก็ติดมือบัดนี้ เพิ่นว่าข้าวติดมือนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าสิใหญ่ไปหน้าเด้ แกงไข่มดแดง ใส่ปลานิลครับผม แซ่บๆครับ <coughs> นี่ก็ใบเปาะนี่ กินอ่างพี่น้องกันคำสุดท้าย เอ้า ผู้อยู่ใกล้ฮังมดแดง ลองไปแหย่มากินเบิ่งเด้อครับเด้อ ของแซ่บ ถือว่าเป็นอาหารชั้นยอดนะครับ สำหรับบ้านนอกเฮานะครับ นั่นคือไข่มดแดงครับผม อ่ะ กินต่อกัน